ป้อ
หืม ว่าใดลูก
น้องมีเรื่องจะขอป้อเจ้า
ขอไปแอ่วแหมแล้วก้า
อุ้มไปแอ่วนี่ขอแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ขอหยัง ขอหยัง
น้องอยากขอป้อว่าป้อเลิกกิ๋นเหล้าได้ก่อ
ขอป้อเลิกกิ๋นเหล้า โอ้ ป้อลงทุนมาเยอะแล้วลูก
<laughs> ฝึกซ้อมมันหลายปี๋แล้วนี่นะ
ป้อกิ๋นนี่นะ กิ๋นเมื่อค่ำเมื่อแลงบ่ได้ กิ๋นเพื่อเข้าสังคม
กิ๋นเพื่อเข้าสังคม แต่สุขภาพป้อก็เสียนะเจ้า
เป๋นห่วงป้อเอ๊ะ
เจ้า
กั๋วป้อเป๋นจาใดอ้อ สุขภาพ
กั๋วป้อนอนโฮงยาแล้วน้องบ่มีสตางค์จ่ายเจ้า
<laughs> โอ้ย กั๋วนี่นึกว่าห่วง เป๋นว่ากั๋วมีสตางค์จ่าย
<laughs>
กิ๋นเหล้านักมันจะเป๋นหยังลูก
กิ๋นเหล้านักเนี่ยตับก็แข็ง กระเพาะก็ฮั่ว เดี๋ยวขี้ปุ๋มก็บวม ยังผ้ามากระจายนี่
โอ้ อันนั้นหมอแสดงว่าเป๋นห่วงป้อ
เจ้า เป๋นห่วงป้อ
ถ้าเป๋นห่วงป้อยิ้มหวานๆ ใส่กล้องกับหมอ น่าฮัก น่าฮัก นี่ ได้ ถ้าลูกขอป้อบ่หื้อกิ๋นเหล้าเนาะ สัญญา
สัญญาคือสายัณ
คือสายัณ ตั้งจากนี้ไปนะ ป้อจะบ่กิ๋นเหล้า แต่ป้อจะกิ๋นเบียร์
<laughs>
โอ้ยเนาะ อู้กับลูกสาวเล่นกั๋นม่วนๆ นะครับ แต่ป้อจะพยายามลด เลิกทันทีบ่ได้ เฮาก็ลด ลด ลดลง เดี๋ยวมันก็เลิกไปเองเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวยกตำแหน่งขี้เหล้าหื้อใผหัวเน่อ
คำแก้ว
<laughs>
เล่นเจ้า
ครับ